ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าครับผม เดี๋ยวมาดูชวนชมกันครับผม ก็จะมีชวนชมมาให้ชมนะครับผมตัวนี้จะเป็นขาวสีวนนท์นะ เป็นไม้สีขาว ตัวนี้จะเป็นชมพูนะแต่ว่าตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นชมพูอะไรเพราะว่าผมทำชมพูอยู่ 3-4 อย่าง ตัวนี้ก็ดอกจะดูเข้มๆสวยดีนะ ตัวนี้เวลาไม้ที่โตๆจะดูว่าสวยนะครับผมสวยนะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเหลืองมังกรทองนะ เป็นสีเหลือง ก็ขวดใหญ่ดีนะอ้วน มี4ต้นนะครับผม4ต้น1 2 3 4 4ต้นนี้380 บาท แถม นี้ไปด้วยนะ อันนี้จะเป็น ปทุมมา ได้5ต้นในราคา380 บาทนะ อันนี้ไม้แข็งแรงไม้เสียบ1ปีนะเสียบ1ปี รวมเป็น5ต้น380 บาทหาค่าไหนจะรับไปเลี้ยง อันนี้ไม้ทำใหม่นะ อันนี้จะเป็นไม้ชั้นเดียวนะ อันนี้จะเรียกว่าโพไซดอนตัวใหม่ โพไซดอนตัวใหม่นะ สวยไหม หลายท่านไม่เคยเห็นโพไซดอนแบบนี้นะโพไซดอนจะเป็นสีขาวแล้วก็ ไม่โอเคโอเคเดี๋ยวพูดมากผิดมาก อันนี้เป็นที่ผมทำใหม่ปรุงขึ้นมาใหม่นะโพไซดอนที่ปรุงขึ้นมาใหม่นะสวยอีกแบบหนึ่งนะแต่ว่า ใบสวยด้วยตัวนี้ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะยังไม่บานกำลังจะบานนะก็สีหวานๆสวยดีนะตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังไม่บานตัวนี้จะดอกสวยนะ ตัวนี้นี่ ดอกสวยนะตัวนี้ มันยังไม่บานเนาะทองสับก็ <laughs> รีบถ่ายหน่อยตัวนี้เป็นบัวชมพูบัวชมพูก็สวยมากเช่นกันนะ อันนี้4ต้น380 บาทเช่นกันหากจะรับ4ต้นนี้ครับผมก็ จะมีเพชรนานะมาเพชรนาอันนี้เป็นไม้ที่ลอกกิ่งด้านข้างทิ้งนะลอกกิ่งด้านข้างทิ้งหมดแล้วก็จะปล่อยกิ่งข้างบน อันนี้เป็นไม้พองเล็บนะครับผมตัวนี้อยู่ที่ รวมส่ง280 บาทนะเพชรนาต้นนี้สูงๆนะ ถ้าเป็นตัวใหญ่แบบนี้นะอันนี้เป็นไม้เสียบนะ ดูเก่าแก่มากๆเก่าแก่มากมีตำหนิอะไรนิดหน่อยๆแหละ ผมตัดนะผมตัดทอนกิ่งนะตัดทอนกิ่ง ตัดบางส่วนไว้นะแต่ว่าไม้ต้นใหญ่นะแต่ว่าท่านไหน ยินดีอย่าไปเลี้ยง ก็โอเคได้นะ อันนี้ผมไปให้300เท่าไหร่340 บาทนะ อันนี้เพชรบรรณาเสียบกิ่งนะเป็นไม้เสียบกิ่งนะแต่ว่าผมมีการตัดนิดหน่อยนะ ตัวนี้จะเป็นเพชรบรรณาปักไก่กิ่งเสียบเช่นกันนะเป็นไม้เสียบตัวนี้จะเสียบนั่งแท่นตัวนี้จะเสียบผาริม ครับลุงครับผมบางอย่างครับ ข้างปาก อันนี้ก็จะไปที่ เท่าไหร่ เพชรนา คู่นี้ไป280 บาทนะ260 บาทพอ 260 บาทพออันนี้260 บาท อันนี้340ตัวนี้280 บาท ตัวนี้ชุดนี้380ชุดนี้ก็380กลัวไม่ได้ขายจะรีบถ่ายงานครับผมเมื่อคืนขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้รับสายที่โทรเข้ามาหนึ่งสายขอโทษด้วยพอดีแม่ผมไม่สบายแล้วก็ฝนตกด้วย ก็ไม่ได้รับสายขอโทษจริงๆครับผม เพราะว่ารีบถ่ายงานจะได้พาแม่ไปหาหมอครับผมว่าจะเข้าไปที่คลินิกแต่เช้าครับผมก็ขอโทษด้วยกับการไม่สะดวกในการรับสายขอโทษด้วยครับผมกับการที่ได้ตอบช้าด้วย ก็ ประมาณนี้นะครับผมมาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวพาแม่ไปที่คลินิกก่อนครับผมไปหาคุณหมอก่อนขอโทษด้วยนะครับผมเมื่อคืนไม่รับสายครับผมขอโทษจริงๆครับผม ก็ ครับผมก็ ประมาณนี้ครับผมก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ